สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านรถไถมือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับทางร้านนะคะ จะจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองของคูโบต้าค่ะ มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ ทางร้านนะคะ เปิดร้านทุกวันเลยร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์จ้า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเซลล์จะพามาชมนะคะ ตัว L4018 ตัว Special L50 แล้วก็ B27 นะคะ ลูกค้าสำหรับคันแรกนะคะ L40 คันนี้ลูกค้าคัดเกรดให้ลูกค้าแบบอย่างดีเลย เป็นรถปีนะคะ 2565 ค่ะ ใช้งานนะคะอยู่ที่ 1,200 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทค่ะ 398,000 ลูกค้าค่ะ จะได้เบบี้เดดีน่านะคะ ลูกค้าผานนะคะ เป็นโครงผานนะคะ ผานทวนนะคะ แปลงมาเป็นผาน4นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานอยู่แล้วค่ะลูกค้า เน้นเลยลูกค้า ทางร้านเน้นเครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะ คลัตช์ยังไม่เคยตัดซีหน้าซีหลังไม่มีรูซึมค่ะ ไม่เคยแกะแน่นอน 100%สีเดิมลูกค้าค่ะ สภาพ 95% นะคะ 398,000 ค่ะ นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ แวะมาชมสินค้าได้นะคะ ลูกค้าขาร้านเปิดทุกวันเลย สวยกริบเลยลูกค้าขาแวะมาชมสินค้าได้นะ มาดูกับตาตัวเองได้ค่ะลูกค้าว่านะคะ รถนะคะ ตรงปกตามรีวิวหรือเปล่าค่ะ คันต่อไปนะคะสำหรับสุดหล่อของทางร้านค่ะคันนี้เลยลูกค้าคันนี้เลยนะคะ รถปี 66 นะคะ ใช้งานอยู่ที่ 197 ชั่วโมง ไมล์แท้ 100% ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 498,000 บาท 498,000 นะคะ จะได้ใบมีดไดนีน่าผ่านพวนแล้วก็โรตารี่ลูกค้าขาดูจากสภาพสิคะลูกค้า 95% นะคะ สวยมากค่ะ สีเดิมนะคะทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ซื้อไปนะคะ จากมือหนึ่งค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะลูกค้า เหมือนกับซื้อนะคะ ไปจอดนะคะ ลูกค้า ไถเล็กๆน้อยๆนะคะ ของตัวเองค่ะ คันนี้นะคะ 498,000 นะคะ สุดคุ้ม 3 รายการค่ะลูกค้าไม่มีได้หน้าผ่านพวนและโรตารี่ สภาพนี้นะคะ สุดคุ้มเลยลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ซื้อสดนะคะ ยื่นกู้ธกสอยู่แวะมาชมสินค้าได้ลูกค้า รถสวยแน่นอน 100% ตรงปกนะคะ ไม่จกตาแน่นอนลูกค้า สำหรับคันต่อไปค่ะสำหรับคันนี้เลย L5018 ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะ เป็นรถปี 65 ค่ะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเดิมเหมือนเดิมค่ะลูกค้า เน้นเครื่องเดิมนะคะ เดิมทุกจุดนะคะลูกค้าค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 598,000 598,000 ไม่มีไดนีน่าผ่านพวนแล้วก็โรตารี่ รถสวยๆเนาะค่ะลูกค้าค่ะ สวยมากค่ะ ไมล์อยู่ที่ 836 ชั่วโมง ไมล์แท้ 100% ค่ะใบมีดไดนีน่าผ่านทวนนะคะ แล้วก็โรตารี่ลูกค้าสำหรับคันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทค่ะลูกค้า จะส่งฟรี 400-500 กิโลนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามได้ค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ L50 อยู่นะคะ สามารถสอบถามกันมาได้นะคะสำหรับคันต่อไปค่ะ B2740S ค่ะ B2740S ค่ะใบมีดเดนิน่าค่ะ ลูกค้าใบมีดเดนิน่าโครงนะคะ กันใบอ้อยนะคะ แล้วก็ผ่านทวนราคาปกติอยู่ที่ 340,000นะคะ ลดไปเลย 20,000นะคะเหลือ 320,000 บาทนะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่านะคะ ผ่านทวนนะคะ ลูกค้าตะแกรงกันใบอ้อยนะคะ 320,000จะส่งฟรี 400-500 กิโลนะคะสำหรับ B2740S คันนี้ นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน 2566 เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เลย รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ ใช้งานน้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาชมสินค้าได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะลูกค้าขอบคุณมากค่ะ